สวัสดีครับพวกเราอย่าลืมเก่านะครับ ตอนนี้เศรษฐกิจแพงมากปั๊มแพงนะ เราจะอ่าแบ่งทีมไปหาขยะในแมกมากันนะครับ ทีมไหนแพ้นะครับจะเป็นทาสหนึ่งวันนะครับผมตอนนี้จะมีสองทีมนะครับผมไปกันเลย สามหมดสามหมดสามหมดนะสามหมดนะ
กูกันไอวอลแป๊บ
เอาไปลุย
เอาตีเลย
เอา
เอา
ไอ้ตีเรามาหมดยัง
อีกทีอาร์ตที
เอาไปเว้ยตีเราลุย
โอ้
นี่นี่เป็นไงแค่นี้ก็รู้แล้วใครชนะพี่ป๊อกอยู่ตี้นั้นเลยพี่ตี้ตี้วิ
กินแดง
โอ้เย็ดเป็ดเย็ดเป็ดเยอะเยอะเยอะ
วิหลุดอ่ะหลุด
เอ้ยชั้นสองชั้นสองไม่นับของชั้นหนึ่ง
เดี๋ยวกูลากไปใต้
ทำเกินละ เอาดิมาดิ
อย่าโบดิอย่าโบดิอย่าโบดิโอ้
เฮ้ยโบอะไรแล้วไม่มีกฎนะโบเก็บขยะเร็วเก็บขยะเร็วชนะแน่นอน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมแลนดีกว่า โดนแน่แลนแล้ว เยลโล่ การ์ดนี่นับด้วยนะเอาไปขายก็นับนะ
ผมมีสามกล่อง
เอ้ยได้การ์ดกิ๊กได้การ์ดกิ๊ก เอ้ยได้การ์ดกิ๊กเว้ยการ์ดกิ๊กเว้ย เอาเว้ย
กามังกรด้วยกามังกร
พี่เดินมาพี่พี่เดินมาเดินทางมา
เอาการ์ดกิ๊กเท่าไหร่นะ
เอ็มชนะแล้วสอง
หนึ่งจุดสองเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมนั่งรอที่พรเทล่าดีกว่า
เฮ้ย
จิบชาเย็น
แก้วหน่อยน้ำน้ำ
ๆไปกับพี่พงษ์ดีกว่าปลอดภัย เฮ้ยเก็บของดิ ผมเก็บขยะตามพื้นอ่ะ
นัดแจมน้องวีนัทอ่ะน้องวีนัทแจม
ใส่เลย
ไหนวะ ตี้เขาอยู่ไหนวะ
ไปตามตี้เขาไปดิ
มาเร็วมาเร็วมาโบตรงนี้เร็วประหยัดปั๊ม มีมีเต้นด้วย
รอต่อเลย กัดหลอดกัดหลอดเลย
เก็บของเก็บของ
เก็บเร็วเก็บเร็วเก็บเร็วเก็บขยะ ได้สองชิ้นได้สองชิ้น อ่ะโชว์การ์ดไปหนึ่งทีโชว์การ์ดไปหนึ่งทีโชว์การ์ดไปหนึ่งทีของจริงก็ผม
โรซารี่นี่หนักปะ
นับหมด
นับหมด
อย่าไปกลัวเรามีอยู่หมื่นห้าร้อย
พี่อาร์ตพี่อาร์ตกดดอกเลยพี่
เฮ้ย ผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนอะ
เฮ้ย ลูดนี่ลูดนี่ลูดนี่
ลูดดิ เออเออเก็บบากิมาเอาขโมยบากิเขาเออ เอาเว้ยเอาเว้ย
คือ
ส้ม
พี่ป๊อปผม
อ๋อมันอยู่ในตี้เดียวกับพี่พี่ใช้ skill นี้ไม่ได้ลืม
เอาไปไหนเอาไปไหนอีกแล้วเฮ้ย จะวิ่งหนีกันทำไม
อย่าแจมดิ
เก็บดิเก็บเลยเก็บเลยเออนั่นแหละ
เฮ้ยโอ้ลิงเจอโบลิ่งแล้ว
ไปเก็บไม่ได้อะ
อุ้ยอุ้ยเจ็บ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 
ลืมไปว่าอยู่ที่เดียวกับพี่เขาตกตึ๊บเลย
รูดรูดรูดขยะรูดขยะ
เฮ้ยมีเสกรูดมีเสกรูด
รูดขยะเปล่าไม่ได้รูดไม่ได้รูดไม่ได้รูด
ใครมา
เอาเว้ยขโมยของตีเขาสบายใจ
ลากใส่ให้ตายเลย
ตายไม่ต้องหมดนะปล่อยมันนะ
โอ้ยหายอีกแล้ว
ขึ้นบนมาพี่ขึ้นบนมา
ลากใส่หวั่นไหวนะ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยายา
เก็บของไว้
โอ้ตีนั้นไม่หนีผมอ่ะโอ้โห นักมอนใส่ด้วย
เอบีบีหน่อย
เอานะครับแล้วก็
ตีไหนกดตามทุกคนนะครับ
การ์ดกิ๊กทุกครั้งที่กำจัด monster ด้วยกำจัดอะไรเนี่ยได้ เอส พี อ๋อ
เกือบตายเท่
อุ้ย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  ตรงนี้ไม่ปลอดภัย เดี๋ยวเราก็รอขโมยของเขาตรงนี้นะครับ
ตีโบลิ่งตีโบลิ่ง
ที่บนไม่เงียบเลยว่ะ เอ้าพี่พงษ์อย่าหายตัวอย่างนี้สิ พี่เลี้ยวหายตัวหายตัวอย่างนี้ผมก็ตายดิมันมาลากใส่ผม โอ้โหหายตัวทีผมนี่เหวอเลย
กัดกัดกิ๊กกิ๊กกิ๊กเออ
ตลกตลกตลกมาพูดเล่นแล้ว ไม่ไม่ไม่จริงไม่จริง
มีกิ๊กเหมือนกันว่ะ
โอ้ตลกตลกจะหลอกหลอกอ๋อจะหลอก
พี่แหละ
กิ๊กไปเท่าไหร่พี่พี่ป๊อกกิ๊กไปเท่าไหร่
พี่ต้นพี่ต้นเสกจะตายพี่
เฮ้ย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 
พี่ป๊อกไหนเดี๋ยวเดี๋ยวให้ผมผมจะอ่านให้ทามันฟังหน่อยดิ
โอ้จักกิ๊กกิ๊กปลอมหรือเปล่า พี่ต้นมีมีมีวิงให้ผมซื้อต่อ <laughs> วิวจะหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะตายพี่ป๊อก
พี่ป๊อกยิงหน่อยพี่ป๊อก
เวลาเราจะทำค่าศึกเราก็ต้องเร็วนะฮะ
เฮ้ยตามไทยมาเก็บอะไรเนี่ยเฮ้ยดูดิ
เก็บอะไรเก็บอะไร
เฮ้ย
ไม่มีไม่มีเก็บอะไรวะ
โอ้ยโดนโต
แป๊บนึงนะ
นี่ผมทำ damage ด้วยผมจะได้ตีได้
ลากใส่เลย
เฮ้ย เราถอยมาหน่อย
โอ้โหวิ่งดิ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 
มีคนเยอะไหม
วิ่งเลยวิ่งเลยจะได้เก็บขยะ โอ้โหแม่งเคลียร์เสร็จปุ๊บวิ่งเลย
เดี๋ยวกูไล่ทำออกจากกิวอ่ะนี่ว่ะมันจะได้เห็นจุดเรา
อย่าทำอย่างนั้น ผมหัวหน้ากิวนะครับ
มันออกก่อนเดี๋ยวทำไทยใจนักเลง
เมลอนเมลอนเปิดเมลอน
เฮ้ยผมจะโดนเตะเลย
ถ้ามีนัดเลย
ออกไปก่อนจะได้หาตี้กูไม่เจอ
ไอ้โอ้โหเตะจริงด้วย
เดี๋ยวมึงจะได้หาตี้กูไม่เจอ
โอ้ยผมหัวหน้ากิวนะครับฮัลโหล
เจอตลอดว่าแม่งมีจุดกิวโถเอ้ย
ฮัลโหลผมหัวหน้ากิวนะครับ
กูว่าอยู่ทำไมมันวิ่งตามที่เราตลอดใช่ป่ะ
โอ้ย
จุดกิวนี่มันมาแล้วนี่เดี๋ยวเฮ้ยปล่อยมันปล่อยมัน
เฮ้ยให้ตายเลยตายเลย
อะไรผมพกไว้มาดีครับ
เดี๋ยวเราวิ่งก็หาไม่เจอแล้ว
เดี๋ยวส้มๆลากมาเดี๋ยววิ่งหนีเลย
ไม่มีจุดกิวตามแล้วเมื่อกี้มันตามจุดกิวกูว่าทำไมมันหาเจอตลอดเลยวะ
ส้มๆลากชุดใหญ่มา
ไปแล้ว
โอ้โหไม่แยะแบบคนกว้างเลย
เลขเก้าทำเลขเก้า
อ้าวเลขเก้า
โอ้มีคนบอก
เฮ้ยข้างล่างเยอะเลขสามเลขสาม ตามไปครับ
โบลิ่งโบลิ่งขโมยขยะ
แหมตามไปครับตามไปครับกำจะหมดยังกำจะหมดยัง
สิบเอ็ดนาที
การ์ดแน่นอน
ดูดิดูดิมันวิ่งลง
เฮ้ยเฮ้ย
เก็บเก็บเก็บโอนี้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 
ไม่
โอลิโอลิ
เก็บแล้วเก็บแล้วโอนี้
โอ้ยไม่เก็บไม่ได้เลยไม่เก็บเร็วอ่ะ
เก็บเว้ย
ตามอะไรตามอะไร
ก็อยากรอบนี้มันเก็บเรียบอ่ะ เรายังสามารถเก็บได้อยู่นะฮะแต่ว่าเป็นขยะที่
อะไรครับอะไร มาเดียวทำไมไม่เอาดิ
เก็บปีกเก็บปีกเก็บปีก เราต้องหมุนจอหน่อยครับจะเห็น step
นั่นแน่
นี่เราต้องใช้ step เร็ว อ่า
ใช่ตั้งใจ
โหไม่มีราคา
ถ้าเรามีแรงนี่จะดีมาก
ทำยืนทำไรไอ้ทำมันยืนอยู่
เฮ้ยวิ่งวิ่งหนีเว้ยวิ่งหนีเลย
โดนโดนมี damage
รอเสร็จวิ่งหนีเลย
เก็บได้เก็บได้เก็บได้
มีเดียวเลยมีเดียว
โลคาตกครับถ้าเราคาตกแล้วเราได้นี่เราจะยิ่งใหญ่มาก
ไอ้ทำไม่มีเสียงลืมเปิดไมค์ป่ะ
ผมแอบอยู่ผมซุ่มอยู่ใช้สมาธิ
โอ้ย
อุ้ยโดนโต
ตายตายตาย
ก็โอ้ยไม่มีซิปไม่มีซิปมาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หาที่หายเลย
โอ้โหกลยุทธ์กิลตี้นี้อันตรายจริง
ลาชนเนี่ยลาชน
เป็นราชน
ๆโอ้ยขยะใครเนี่ย อ๋อไอไอพี่ต้นไอไนท์หัวเขียวปะ
รู้ป่ะ
ใช่ไหมจะเลียให้ล้มปะ
ไหนตัวเอ็มไม่ใช่
อ๋อ
จะเลียก็คุณตี
กูเป็นแล้วแอะ
เออไอจะเลียนี่ตัวใคร
ไม่ใช่ตัวเรา
น่าจะเป็นของ ไอ ซี โอ อ่ะ
ตัวใครไม่รู้แต่ผมขยะมาแล้ว
แม่งแจมมั่ว
บอกว่าจะเอาจะเอาเท่าไหร่
เดี๋ยวจะมาเดี๋ยวจะมาลากกระดูกมันดีนะพี่ต้นอยู่
ผมก็ลุ้นไปละ เมื่อกี้มันพิมพ์มาด้วยเป็นภาษาอังกฤษ ดับเบิลยู วี แต่ผมแปลเป็นไทยก่อน
เจ็ดนาทีเจ็ดนาที
ตามตามตาม
ดับเบิลยู วี มันก็ไอไงเฮ้ยโอโรลี่ป่ะน่ะโรลี่ป่ะน่ะ เดี๋ยวดิ
ใช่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 
โรซารี่โรซารี่
หมื่นนึงเลยนะ
โรซารี่ก็หมื่นอยู่นะ
ไอศาสตร์อ๋อมันบอกผมว่าไอศาสตร์แต่ว่าเป็น ดับเบิลยู วี อะไรทักอย่าง
เฮ้ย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 โอ้โหกูลากมาตั้งนาน
แจมเลย
กัดไปกัดไปแจมแจมไป
ดีนะ
โอ้ชิบหายแล้ววิ่ง
ตอนวอลได้นี่น้ำนะ
วิ่งผมจะหมดแล้ว วิ่งผมจะหมดแล้ว
เฮ้ย ตีเราได้เองเท่าไหร่นะ
ประมาณเปอร์กว่า
ชิบหายแล้ววิ่งผมหมด
เวลเก้าสองนะเปอร์กว่า
อ๋อ มีเวลเก้าห้าได้มา
จับแข็งไป แอบแล้ว
เขาเพิ่งไปซื้อมาเมื่อกี้
อะไรวะ
เพิ่งไปซื้อโรซารี่มา
โอ้ดูตี้เราครับ
ปัดโทเต็มครั้ง
ตันไป
พูดเล่นพูดเล่นมีแต่
โอ้โหดูแค่นี้อ่ะดูด้วยตาเปล่าอ่ะชนะแล้ว จบ
ไหนทำขอชมหน่อย
อ่าเดี๋ยวให้ชมคร่าว
ๆลูกหมีอ่ะ
ๆสแลดดู
ไม่แต่แต่ในวอลอ่ะเขาไม่ใส่วิวดุนะเพราะมันโดนเมทีโอ
เรากำลัง
มันต้องมีแบบลงๆมา
เรากำลังรวมขยะนะฮะ เดี๋ยวหมดยังเดี๋ยวหมดยังพานาเซียด้วยครับพี่แต่แต่พานาเซียไม่นับเดี๋ยวพานาเซียเอาไปแจกวอล
ทีมาช้า
ตี้ผม
หมดแล้ว
ตี้ผมน้ำหนักรวม สองพันสามร้อยห้าสิบสาม สองพันหกร้อยห้าสิบสาม
น้ำหนักหรือสำลี
โอ้ยพูดอย่างนี้ เรามาดูตีนี้กันดีกว่า
ของเราของเราสองร้อยห้าสิบเจ็ดใช่ไหมพี่บ๊อบ
โอ้ชนะแล้วแค่นี้จบ กดยกเลิกเลยชนะแล้ว โอ้แค่เลสเจมผมก็ชนะแล้วสิบห้าเมตร หมดยัง
เสกเสกมีแอบใช้ไว้ด้วยอ่ะโตนเคิร์ดอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ตัวเสกก็โซนเคิร์ดเสก อ่าไม่นับการ์ดนะ
การ์ดไม่ต้องนับหรอกมันชนกันอยู่แล้วการ์ดกิ๊กกับกิ๊กอะ
การ์ดการ์ดแล้วก็ไอ้พวกหัวใจนี่ผมโยนขายหมดเลยนะ ชั่งน้ำหนักได้ สามแสน
หัวใจไปหัวใจไปโยน ล่างมอแล้วนะ
โอเคนี่เก็บไว้
สเปซสปาสเราอะ
ตี้ วิสาดได้เงินทั้งหมด สามแสนสามหมื่นหกพันสี่บาท โอ้ย ดูตี้ผมนะ
จะบอกให้ว่าตี้ไหนอะเปลืองเลยเพราะหมดบูหมดบาร์หมดใช้ไปกี่กล่องอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงประมาณสองกล่องสามกล่อง
เกิน
อ๋อหนึ่งล้านชนะแล้ว
โอ้โห
เกี่ยวเมื่อกี้มีชนะ มีชนะนะ รับได้
ปึ๊บโอเคทั้งหมด รวมทั้งสิ้นหนึ่งล้าน กับอีกสามแสน ประมาณหนึ่งล้านสามแสนกว่า